ไม่ไหลเว้ย เอาละฮะกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่วิน slot กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะมา เรามาอยู่กับเกมนี้เลย Y b a n e t o นะคุณผู้ชม โอเค max bet ได้ที่แค่สี่ร้อยอีกแล้วเหรอ โอเคฮะเรามีทุนมา สิบเค นะคุณผู้ชมเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะ เหมือนเดิมนะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะคุณผู้ชม แปดสิบหมุนไป โอเคมา เกมนี้มันจะยากๆหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมเล่นมามันก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ามันไหลมันก็ไหลยาวเลยนะแบบเนี้ย เออ มาวะ big win แบบล่อซื้อเรานะแต่ขอโทษทีเรา max bet อยู่แล้ว ทำอะไรเราไม่ได้นะคุณผู้ชม ไปกันต่อครับโอ้สิบจ่ายสวย สวยเต็มจออุ้ยยังไหลอยู่บาลาคัตได้ต่อ อุ้ย แม่งมาดีว่ะคุณผู้ชม มันมาดีว่ะ อ่าลุยกันต่อฮะ ไหลเปล่ายังไม่ไหลนะตอนนี้เรามีกำไรมาเกือบเกือบ ยี่สิบเค นะคุณผู้ชมถ้าเพียงพอเราก็เลิกได้เลยนะ จะอยู่กับมันยาวๆนะ แต่ผม max bet มาแล้วผมก็ต้องไปต่อนะ ไปเพื่อน กรอบสีทองนี่เป็นวายชั้นเลิศของเราเลยนะผมพูดเลย งั้นในฟรีเกมนี่มาบ่อยๆนี่โคตรดีเลยนะมาแถวสองได้นี่ยิ่งแจ่ม ไม่ไหลต่อเว้ย มันกันไปยาวๆอะ จนกว่าเราจะได้ฟรีเกมนะ อู้มาแล้วฟรีเกมคุณผู้ชม มา จะจ่ายหรือเปล่าเคยแตกในไปทีนึงนะฟรีเกมผมอะ แตกในไปได้กำไรมาหลักแสนเลยนะ โอเคสวยไหลไหมไหลอยู่ อืมยังยังไม่ยาวไปนะคุณผู้ชม ไปต่อหรือเปล่าโอเค ได้เจอยู่สวยงามครับไหลต่ออย่างนี้บันเทิงอู้เสียดายมาลาคัตไม่มาเมื่อกี้ถ้ามาลาคัตมาแถวหนึ่งบันเทิงเลยมาหรือเปล่า ไม่มาแต่ได้กำไรนะคุณผู้ชม กำไรแน่นๆเลยไม้นี้ ต้องเรียกว่าฟรีนี้นะฟรีนี้กำไรแน่นๆ โอเค ยี่สิบเอ็ดเค มาครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ไม่ไหลเว้ย โอเคสวย งาม ห้าสิบสี่เค งาม ดอกเดียวตัวแพงรู้เรื่อง ปล่อยให้มันมันเล่าคุณผู้ชม ปล่อยให้คลิปมันเล่าไป โอเคฮะไปกันต่อ อืมมันฟรีสุดท้ายแล้วนี่ ผมได้กำไรมามหาศาลเลยนะคุณผู้ชม ฟรีเนี่ยดูดิ เจ็ดสิบเก้าเค อ่ะ เจ็ดหมื่นเก้า มา เหลือสัก ร้อยเค ผมเลิกดีกว่า ถ้ามันไม่เข้าฟรีอีกรอบนึงนะ โอ้โห มาดิครับ จะจ่ายไหม น่าจะจ่ายแหละคุณผู้ชม เอาวะ เอาเรื่องวะ โอเคเป็น A มา สวยครับ อื้อหือ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่ สิบ ได้อยู่ A แถวหนึ่ง สวย โอ้โห ขาด Q Q แบบเต็มคาราเบลเลยแต่ Q ไม่มาคุณผู้ชม ดูดิ โอ้โห มาฮะ ไม้นี้ ไม้นี้ก็อยู่ในกำไรอีกแล้วเอ้ย ขัด ขอสามพัน ขอสามพันเพื่อน ขออีกสามพัน มันให้อยู่แล้วแหละ เออ จบ จบ แค่นี้ก็ กำไรมหาศาลแล้วคุณผู้ชม โอเค อุ้ยได้เจต่อ สวย สิบมาไหมแถวสอง ไม่ลงว่ะ ไหลหรือเปล่า โอเค ยังไม่ไหล เอมาเพื่อน โอเค สวยครับ โอเคไหลดี ไหลดีงาม สิบไม่ลงว่ะคุณผู้ชมแต่ก็โอเคแล้วล่ะเท่านี้เพียงพอละ โอ้โหไม่สามหมื่นเจ็ด เป็นเรื่องเลยคุณผู้ชมเป็นเรื่องเลย ได้กำไรมาราวๆ หนึ่งร้อยสิบ เค เนาะ โอเคฮะหากชอบวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ